สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ มาดูการทำหลังคา ครัวบ้านลุงพลนะคะ
ลูกก็ท่านเคยนุ
เหล็กกองสามมีอยู่สามเส้น
ต้องเตรียมพร้อมตลอด
ปล่อยเขาสามเส้น เหลือกองสองเอาใส่ข้าน ไปใส่เหล็กแปร ตัดก่อนบอก
ตั้มบอกว่าเหตุการณ์สดนะครับต้องออกแบบสดๆต่อหน้าสถานการณ์นะครับ ต้องออกแบบสดๆนะครับตอนนี้เราใช้หัวอยู่ครับว่าจะไปยังไงต่อ นะครับ
โอ้จ้าจ้าโอเค
เอาละมาได้ ประโยคที่โตโยกแข้งวะ ต้องมาอยู่ตรงนี้ครับผมเราไม่โดนอะไร เราต้องแอบไปอยู่ตรงนี้ครับ ต้องแอบอยู่ตรงนี้ครับผม
ถ้าเข้าไร่ก็เข้าบ้าน
มีแล้วก็เข้าบ้านเดียวครับ
2 เมตร 43เอาเส้นสั้นก็ได้ เอาเต็มเส้นไปก่อนเอาเส้นสั้นก่อน ยาวโพดพอนะ
โอ้ยคนไหนปนี้ไม่เคยมากล้าเขา
ไปนั่งขี่มาบอก
วัดตัวใดก็
243 243หัวหน้าต้องเพื่อถ้า
เอาขึ้นทุกคนชุดตั้งครับ
เอาตั้งเอาตั้ง
ปล่อยจะว่าแต้มเล็กใส่สักก้อน
วิศวกรใหญ่
แต้มเล็กจับระดับขึ้นใส่ต้นนั้นแต้มเล็กย่อขึ้น จะได้ระดับเสา
ยังอยู่ยังไม่ได้กินเลยกิน
เออเล็กตั้งจับเอาเลยนะจับระดับน้ำเอาเลย
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อิ่มแล้วก็
เอาไว้กินเรานะ
โอ้โหหัวก่อน
เจ้าก้าวบอก
มันไม่เซ็งเหรอ
ไม่หรอกแล้วก็อุ่นแล้วก็เหมือนเดิมแหละพี่
นะ
เรื่องไงเอาน้ำมาเอามาเทละขวดสองขวด
ดูแอบยิ้ม
อันที่เกกาเลย
โอ้ยเรายืนจับยืนสั่นละจับ
งานใหม่
ไปตายแล้วเขาจะจับเสาไปให้
ไป
คือยังไงใครจะกลับมาแม่สิ
เอาเด้อ เอาออกเลย
เอาเลยเอาเลยใส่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 เลย
เอาเร็วขึ้นไปขึ้นไป
คือแบนม่วงมาได้บ่
มันจีบถืองาใหม่เลย เขาจะตามงาใหม่แล้วตกตก
ขออนุญาตมัน
ไม่สิ้นนะ
ได้บ่ตัวสั่น ตัวนี้สั่นบ่บ่สั่นเดียวบ่ ตัวนี้แม่นี่แม่ ตัวนี้บ่สั่นกว่าตัวนั้นบ่
ตัวนี้ก็สั่นกว่า
อืม เอา รับเมียดออกมาเนี่ย ดึงตัวนั้นไปโจ้
สั้นนั่นแหละนั่นแหละ
ไปแล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวมันไปเข้าเอาเห็ดแบบมันนั่นบ่
แต่ของเจ้าก็เป็นเครื่องคอยเนาะเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุน
สัญญาณนี่ไง
เออ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็
เร็วละคอยหมุนหมุนหมุน
จอ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เจาะพุกบ่
ซี่บอกหมุนหมุน
เจาะ
สัญญาณไม่ดีไฟดับปะ
แต้มเลยนะ
จอพุกตีไว้แล้วก็เล็กแต้ม
แต้ม เราให้ตัดทั้งป่าเลยวะ
โอ้ยเจ้า
เอาเพจปะเอาเพจจอพุกบ่หรือว่าจอพุก
เป็นสองอันครับได้อยู่นี่ดีนี่ เอาใส่เพจเอา
แต่ว่าใช้เพจก็ยิงเอาปูนเอาคอเอารถจะไปใช้เพจ
เออก็เลยก็ได้
ยิงรถยิงรถ
ป้ามาป้ามาป้ามาแล้ว ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
จอแล้วก็เส้นเสียบเสียบเสียบแต้ม
แต้มไปเลยแต้มจังเข้าผม
ไปมองก็แค่เขาไปใจอะนะ
นี่ดิกองกระพูนดิดิ
เฮ้ยเอาสะบานมากระแทกเลยเฮ้ย
อยู่ในห้องครัวไอ้ห้องน้ำ
โอ้ยเป็นห้อยเบิดแล้ว
นี่ยังป้าแตน
ป้าก็มาไว้ผัวเป็นในแล้วอยู่
เอาไปไว้ในห้องน้ำเลยหมอ
อันนี้อีหยังคะนี่
ในตัวอ่างที่วางโทรศัพท์วางที่แขวนเสื้อผ้าแขวนของในห้องน้ำครับ
มีสองอัน
อ่างมาไว้ตัว
ถ้าประหยัดมันเปื่อนก็โปรแกรมไปในห้องบน
มาแล้วสิเด้อ
โอ้วางแบบนั้น บอก
ไม่จะวางตรงนี้ฝานี่
เอา
โอ้
กลัวเขาเจาะไม่กลัวเขาเจาะผิดที่ก็เลยเอาไว้ก่อน
โอ้
เอาปากกาทำ mark ไว้ก็ได้ป้า
นี่ไว้ตรงนี้
มันจะไปทางเทิงกันดี เสียลงมาตา
ค่อยเอาปากกามาติ๊กตำแหน่งตรงนี้ไว้
จะใส่กับบัวอะไร
อ๋อครับ
นี่ยังอีกเมื่อกี้มึงจะเอาไปเมื่อกี้
เอาทางไหนครับ บอกทางนี้ครับสายไฟทางนี้ครับ
โอ้
ทำเป็นที่แขวนเสื้อผ้า
แขวนเสื้อผ้าแขวนกระเป๋า
ป้าเขาที่แขวนเสื้อผ้ามาไว้กลัวเขาจะเจาะผิด
ที่ซื้อมาเมื่อวานใช่ไหม
ตรงนี้เราใส่ฝักบัวตรงนี้ใส่เจาะไว้
ป้าแจ้งจุดช่างตั้มยังอ่ะ แจ้งช่างตั้มยัง
แจ้งแล้วเนี่ย
สว่านใหญ่มาก
ป้ามาคุมงานครับป้ามาตรวจงาน
กลัวเจาะผิดที่ไง
อืม
ก็จะย้ายห้องน้ำมาไว้ตรงนี้
เอาดอกเอาดอกเอาดอกไงเอาดอกไง
ตัวมันกว้าง แกล้งลุงทำไม แกล้งลุงมันจะแกล้งหรอกมันฟาดโดนล็อกค่าที
จะบอกว่าจะวางแท็ก
เอาซี่หุนเลยครับ เอาดอกไง อันนั้นมันสามหุนนะ
เอามันเป็นหัวอีกแบบนึงเป็นหัวอีกแบบ
ถามหนูว่ากลัวเจ้าจะ
อันนี้หัวหมดแล้วเนี่ย
เขาไม่อยากขึ้นสภาพ
แต่จะสร้างมันเลย
เขาไม่อยากขึ้นสภาพว่าเงื่อนขั้วไปที่เป็นจังไหน
ตามใจตามใจสร้างหมูป้า
เขาไม่ต้องขึ้นดอก เดี๋ยวให้กันขึ้นพ่อแล้วกันขึ้นกันก็ปวดหัวแล้ว
ไปขึ้นว่าออกขยายหู
ไปเขาจะเห็นแล้วเขามาตรวจ
แม่กันใหญ่ก็เป็นห่วงเนี่ยกอประหมกันประแพร่กัน
ไอ้สิเรา
ไปไหวในเงื่อนบุนา
กันใหญ่เขาจอผิดทางก็เลยมาบอกไว้
โอ้
บ่ผิดล็อกหมดจอถูก
ก็ไปจอตรง
จอตรงไหน
จอดตรงนู้นจอดตรงนี้จอดตรงนั้นไม่ต้องห่วงดอก
ไปบอกเปรี้ยวเบิ้งกันกระแทกไอ้เบิ้ง
กระแทกกันบ้างดิพี่กระแทกแท้ อันนี้กระแทกกันได้ที่ฮักมันถิ่มซะกันแล้ว
ไอ้โจจอ
ตัวพืชเป็นประเด็น
อยู่ก็จะสิวัดอยู่เดี๋ยวก็จะวัดก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับมาตรวจงานครับแล้วครับผม
นอนระบบบัดนี้
มาเช็ควานกระแทกครับ
นอนกำลังรับคุณคือพ่ออยากให้จอผิด
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนวันนี้
2 3 4
นะคะเดี๋ยวจะตั้งใจจะไลฟ์ดูนะ
ดับ
เปรี้ยวมาเช็คสว่างกระแทก
คนก็ดูไปก่อนนะคะ
ลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับผม
จะคลอดวันไหน
ไอ้เขาจะไปงานในบุญหินจะโมงนี่
แรงค่ะ มาดามบอกแรง
แรงบ่
จ้ะลุงสิไปน้ำบอก
ทุ่มเที่ยงคืน
บ่เฮ้ยเพื่อช่วยเที่ยงคืนเขาก็แล้วแล้ว
ลุง
ไป2 ทุ่ม
จะไปล่างถ้วย
สิไปล้างถ้วยป่ะ
ไปล่างถ้วย
ไป
ถามเบิ้งเพื่อว่าสันดอกว่า
สันดอก
ทางว่า
ไป
ทางว่าไปว่าอะไร
เนาะ
พูดอย่างนี้ป่ะ
เนาะทุ่มหนึงก็ไปแล้วเนาะจานทุ่มหนึงลุง
โมงก็มืดแล้วมันบอก
จ้า
อืม
จ้าจ้า
ไปเข้าไปเข้ามา
ไปโหลดคลิปก่อน
เข้าไปเข้าไป
กลับมาเด้อสิ
เข้าไป บางอีกทีดูนี่
อันนี้ไปไหมงานตอนเย็น
ไป
เขาเรียกว่าอะไรนะ
บุญเอ็ดบุญหาแม่นะเอ็ดบุญเก็บ อันนี้เข้าถาด
บ่แม่นตั้งต้นดับเพลิง
ทำบุญทำบุญทำบุญ
ทำบุญเอ็ดกองบุญหาแม่จ้า
ถ้าบ้านผมนั่นต้นดอกเพิง
เดี๋ยวบากให้
เอาก็คือเดียวแหละกองบุญก็เอ็ดตรงดอกพึ่งคือเดียว
เดี๋ยวตัดเครื่องไงให้เครื่องบากให้นู้นบาก
จ้ามีคลิปนี้ก็
นุก็อยู่
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ การทำหลังคาอาครัวบ้านลุงพลนะคะนี่การที่จะทำหลังคาหลังคาห้องครัวนะคะนี่ค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากสวัสดีค่ะ